อย่าตายก่อนเกษียณนะครับไม่คุ้มเหมือนพี่ท่านนี้เขาบอกนะครับ <laughs> อยากรู้มันห้ามการตายได้หรือเปล่านะครับใครห้ามได้ก็บอกผมหน่อยนะครับว่าทำยังไงนะครับเท่าที่นึกออกก็คือพยายามดูแลสุขภาพอย่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็ ดูแลครอบครัวให้ดีนะครับอ่ะ คอมเมนต์นี้นะครับก็ต้องเอามาคุยกันนิดนึงเพราะรู้สึกว่าพี่เขาจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นะครับบอกว่าข้าราชการตายก่อนเกษียณได้เงินเดือนคูณ3ไม่มีบำเหน็จตกทอดสำหรับกบข.จะได้เงินสะสมพร้อมดอกผลฉะนั้นห้ามตายก่อนเกษียณอ่ะจริงๆผมจะบอกว่า ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนตรงนี้อยู่นะครับก็คือ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าเวลาพูดถึงบำเหน็จตกทอดของข้าราชการเนี่ยต้องแยกออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือข้าราชการคือคนที่ยังทำงานอยู่นะครับรับเงินเดือนอันนี้เรียกข้าราชการกับส่วนที่2เมื่อเกษียณไปแล้วหรือลาออกไปแล้วแล้วมีสิทธิ์รับบำนาญเนี่ยเราเรียกว่าผู้รับบำนาญนะครับสูตรจะไม่เหมือนกัน ข้าราชการนะครับ อย่างภาพนี้ที่เอามาให้ดูนะครับก็คือถ้าเกิดเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีเวลาราชการไม่ถึง1ปีเนี่ยอันนี้ไม่ได้บำเหน็จตกทอด แต่ถ้าเกิดเกิน1ปีขึ้นไปจะได้บำเหน็จตกทอดสูตรการคำนวณก็คือเงินเดือนสุดท้ายคูณด้วย อายุราชการรวมมันทวีคูณนะครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าข้าราชการคนหนึ่งนะครับเงินเดือน 50,000 เงินเดือนสุดท้าย 50,000 นะครับสมมุติว่า เวลาราชการ50ปีพอดีนะครับถ้าไม่เป็นสมาชิกกบขเนี่ยเกษียณออกมาเนี่ยเขาก็จะได้บำนาญ 50,000 นะครับ แต่ถ้าเกิด เสียชีวิตก่อนเกษียณอย่างเช่น เดือนสุดท้ายเลยนะครับอายุราชการ50ปีคูณด้วยเงินเดือนนะครับ50คูณ 50,000 ก็คือจะได้บำเหน็จตกทอด2 ล้าน 5นะครับได้บำเหน็จตกทอด2 ล้าน 5นะ แต่ถ้าเกิดถัดมาอีกเดือนหนึ่งเขาเกษียณนะครับเกษียณเป็นผู้รับบำนาญ เมื่อเสียชีวิตเนี่ยจะได้บำเหน็จตกทอดก็คือบำนาญคูณด้วย30นะครับนั่นก็คือ บำนาญ 50,000 คูณด้วย30ก็คือบำนาญล้าน 5นะครับอ่ะ สังเกตนะถ้าเกิดเสียชีวิตก่อนเกษียณสักเดือนหนึ่งเนี่ยได้บำเหน็จตกทอด2 ล้าน 5นะครับแต่ถ้าเกิดมาเสียชีวิตหลังจากเกษียณเนี่ยเป็นผู้รับบำนาญเนี่ยจะสูตรการคำนวณก็คือได้30เท่าก็คือล้าน 5นะครับทีนี้มันจะมีรายละเอียดเรื่องบำเหน็จดำรงชีพอะไรพวกเนี้ยซึ่งก็ขอยกออกไปก่อนนะครับมันจะได้ไม่ยืดยาวอ่ะ อันนี้ก็จะได้เข้าใจนะครับ ทีนี้ข้าราชการเนี่ยก็จะมีข้าราชการอยู่2แบบก็คือเป็นสมาชิกกบขกับไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับข้าราชการเป็นสมาชิกกบขเนี่ย จะ เวลาราชการเนี่ยจะเอาเศษเดือนเศษวันมาคิดด้วยนะครับแต่ข้าราชการไม่เป็นสมาชิกกบขนะครับก็เศษเดือนเนี่ยถ้าเกิน6เดือนก็จะปัดเป็น1แต่ถ้าเกิด น้อยกว่า6เดือนก็จะปัดลงก็ ประมาณนี้นะครับข้อแตกต่างกันอ่ะอันนี้ในส่วนของบำเหน็จตกทอดแล้วนะครับต่อไปเป็นส่วนของเงินกบขนะครับ เงินกบขดูนะครับ จะมีเงินสะสมกับออมเพิ่มอันนี้เป็นส่วนของเรายังไงก็ได้จะเป็นยังไงก็เราก็จะได้นะครับแต่คนที่ได้คือทายาทนะครับ ทายาทจะได้ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าเงินกบขจะไม่เหมือนบำเหน็จตกทอดนะครับสองอย่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันเป็นเงินเหมือนกันแต่แตกต่างกันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในตอนท้ายนะครับ กลับมาที่เงินกบขและส่วนที่เป็นของรัฐก็คือเงินสมทบนะครับ เงินสมทบเนี่ยจะได้ทุกกรณีและถูกไล่ออกก็ได้นะครับเงินสมทบแต่สำหรับเงินชดเชยแล้วก็เงินประเดิมนะครับจะไม่มีเพราะว่า เนื่องจากสูตรการคำนวณบำเหน็จบำนาญระหว่างเป็นกบขกับไม่เป็นกบขเนี่ยแทบไม่ต่างกัน เงินประเดิมกับเงินชดเชยที่เขามีไว้เพื่อให้ เนื่องจากการเสียเปรียบเนี่ยจึงไม่เกิดขึ้นเขาก็เลยไม่ให้นะครับก็สรุปแล้วก็จะได้แค่เงินตัวเองกับเงินสมทบจากรัฐ นะครับก็ สรุปง่ายๆนะครับสมมุติว่าข้าราชการเสียชีวิตนะครับ คนที่ไม่เป็นสมาชิกกบขได้บำเหน็จตกทอดนะครับส่วนคนที่เป็นกบขได้บำเหน็จตกทอดที่ใกล้เคียงกันพร้อมกับเงินกบขมากน้อยแล้วแต่ว่าออมเพิ่มไม่ออมเพิ่มขยันตั้งใจทำงานเท่าไหร่เก็บเงินได้เท่าไหร่หรือว่ามีการเปลี่ยนแผนลงทุนที่มันดีไม่ดีอันนี้ก็แตกต่างกันออกไป นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับเมื่อสักครู่ที่ผมบอก ในตอนท้ายนะครับที่จะมาคุยกัน ต่อไปนะครับข้อแตกต่างระหว่างบำเหน็จตกทอดกับเงินกบขฟังดีๆนะครับ บำเหน็จตกทอดเนี่ยเป็นสิทธิ์ของทายาทนะครับก็คือ เอาเรื่องกบขก่อนกบขเนี่ยเป็นเหมือนมรดกนะครับแต่ว่าเราไปณตอนนี้ยังไปกำหนดไม่ได้ว่า เงินกบขน่าจะมอบให้เมียให้ลูกนะครับ จะ เป็นลักษณะของเงินมรดกที่จะต้องเคลียร์หนี้เคลียร์สินด้วยนะครับก็คือสมมติว่าเรามีเงินกบข1ล้านบาท และเราก็มีหนี้อีก1ล้านบาทนะครับเราจะบอกว่าเงินกบขนะให้ลูกให้เมียส่วนหนี้ไม่ใช้อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้จะต้องมีผู้จัดการมรดกในการมาสืบทรัพย์แล้วก็มาจัดการเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้มันเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเหลือก็ มอบให้กับทายาทต่อไปแต่ถ้าเกิดเหลือไม่มี สมบัติและเหลือแต่หนี้สินอันนี้ก็ถือว่าก็ยกไปนะครับกรณีที่สืบมาจนหมดแล้วนะ เคยมีเคสหนึ่งนะครับก็คือ ผู้ตายเนี่ย เหลือหนี้บ้าน เขาเรียกนะครับมีเงินกบขสมมติว่ามีเงินกบข2ล้านบาทนะครับแล้วก็ยังมีหนี้ผ่อนบ้าน1ล้านบาท นะครับ กรณีนี้เนี่ยเขาก็มาปรึกษาผมก็บอกว่าคือมันเป็นหนี้ของผู้ตายนะครับดังนั้นก็ต้องเอาเงินกบขมาจ่ายให้ด้วย นะครับแล้วก็จะได้บ้านไปแต่ถ้าเกิดว่า จะไม่มาจ่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับก็คือ มันจะต้องเคลียร์เพราะว่าพูดง่ายคือผู้จัดการมรดกมีหน้าที่ในการ เคลียร์นะครับเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็จัดการตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้จบกันไป จำนะครับมรดกถ้า มีมรดกเนี่ยก็แบ่งกันต่อแต่ถ้าเกิดมรดกหมดนะครับแต่หนี้ยังเหลือสืบจนหมดแล้วนะครับยังเหลือหนี้เนี่ย ก็เท่าที่ทราบปัจจุบันกฎหมายก็คือยกหนี้ก็ถือว่าจบไปก็ให้กับผู้ที่ปล่อยกู้แล้วกันนะครับที่คุณไม่รับ ไม่ไปสืบมาให้ดีว่าเขามีทรัพย์สิน เพียงพอหรือไม่เพียงพอพูดง่ายคือยกประโยชน์ให้กับคนตายไปนะครับ เพราะว่าเขาเรียกนะครับคุณอยากไปปล่อยกู้แล้วคุณกล่าวว่าเฮ้ยปล่อยกู้เสร็จแล้วเขาจ่ายไม่ได้เดี๋ยวไปเก็บกับลูกต่ออันนี้ไม่ได้นะครับยกเว้นแต่ว่า ลูกจะไปอะไรนะไปเซ็นยอมรับสภาพหนี้ต่ออันนี้ก็เป็นเทคนิคทางกฎหมายอันนี้ก็ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกัน อ่ะ สรุปอีกครั้งนะครับเงินกบข.ต้องเอาไปจัดการหนี้สินนะครับส่วนบำเหน็จตกทอดนะครับเป็นสิทธิ์ของทายาทนะครับสมมุติกรณีที่ มีหนี้ยังเหลืออยู่นะครับมีหนี้ยังเหลืออยู่เอาเงินกบข.ไปใช้หมดแล้วมีหนี้ยังเหลืออยู่นะครับ บำเหน็จตกทอดจะไม่เอาไปใช้หนี้นะครับก็คือหนี้ก็ถือว่าจบไปเพราะว่าบำเหน็จตกทอดเนี่ยเป็นสิทธิ์ของทายาท เป็นเงินที่ ผู้เป็นทายาทก็จะได้นะครับนั่นก็คือพ่อแม่คู่สมรสแล้วก็บุตร ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับบุตรบุญธรรมถ้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็มีสิทธิ์นะครับ ไม่ต้องเอาไปใช้หนี้นะครับยกเว้นแต่ว่าเฮ้ยบางคนเขารู้สึกว่าเฮ้ย คือเหมือนกับว่าไปกู้สหกรณ์แล้วก็ คนที่ค้ำเนี่ยเดือดร้อนนะครับญาติพี่น้อง ทายาทจะเอาไปใช้หนี้ให้ก็เหมือนเป็นความสมัครใจอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิดตามบทกฎหมายจริงๆนะครับเงินตรงนี้เป็นสิทธิ์ของทายาททายาทจะไปใช้หนี้หรือไม่ใช้หนี้ก็ได้นะครับเป็นเรื่องของเขา ก็เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับมีบางที่นะครับมีการ ทำสัญญาที่จะเอาเงินบำเหน็จตกทอดเนี่ยไปชำระหนี้อันนี้ก็เป็นเทคนิคทางกฎหมายอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันมีการเขียนสัญญาอะไรยังไงซึ่งขออนุญาตไม่ไปพูดถึงแต่ขอให้แบ่งให้เข้าใจนะครับว่าเงินกบข.ต้องจัดการมรดกให้เรียบร้อยนะครับส่วนบำเหน็จตกทอดเป็นสิทธิ์ของทายาทนะครับ ใครจะเอาไปไม่ได้ มันเป็นสิทธิ์ของทายาทเพื่อตอบแทน ทายาทที่เขาได้เสียสละนะครับความสุขส่วนตัวความเขาเรียกครับที่ข้าราชการจะต้องไปทำงานนะครับบางคนเนี่ยครอบครัวเนี่ย ข้าราชการเนี่ยไปทำงานต้องอยู่ห่างไกลนะครับก็คือจะได้เงินตรงนี้และ กรณีที่ทายาทไม่มีนะครับ กรณีที่ทายาทไม่มีเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ว่าถ้าสมมติไม่มีทายาทไม่เกิดสิทธิ์เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสว่าถ้างั้นนะให้ข้าราชการเนี่ยสามารถเขียนหนังสือแสดงเจตนานะครับว่าจะมอบให้ใครก็ได้ นะครับเพราะว่ากฎหมายบอกว่าทายาทก็คือพ่อแม่คู่สมรสแล้วก็บุตรกรณีที่ ทายาทไม่มีแล้วเนี่ยก็สามารถไปเขียนให้คนอื่นได้เช่นให้หลานให้เพื่อนให้ญาติพี่น้องให้ใครก็ว่ากันไปนะครับถ้า ทายาทไม่มีหนังสือแสดงเจตนาไม่ได้เขียนนะครับไม่มีใครเกิดสิทธิ์ รับบำเหน็จตกทอด ก็จะไม่เกิดการตั้งเบิกนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยตกเป็น เงินแผ่นดินอันนี้ผมมองว่าน่าจะใช้คำพูดไม่ถูก คำว่าตกเป็นของแผ่นดินมันหมายความว่าไปเจอสมบัติไปเจอสิ่งของอะไรแล้วก็ไม่มีเจ้าของก็ตกเป็นของแผ่นดิน น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับแต่สำหรับกรณีนี้เนี่ยมันเป็นงบประมาณแผ่นดินที่ต้องตั้งออกมาเพื่อจ่ายให้กับทายาทกรณีที่ไม่เกิดสิทธิ์ก็ไม่มีใครมาตั้งเบิกนะครับก็ถือว่าจบยุติเรื่องไปดังนั้นอย่าลืมนะครับไปเขียนเรื่อง หนังสือแสดงเจตนาเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าพี่ท่านนี้นะครับก็จะเข้าใจที่ถูกต้องต่อไปถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ